แต่ได้ศีลบารมีเนกขัมมะบารมีไปตามลำดับเนี่ย เมื่อวานนี้เว้ามาฮอดการตั้งใจสร้างความดี เฮาต้องตั้งใจสร้างความดีการตั้งใจสร้างความดีจะต้องมีการอธิษฐานจิต จังสิสำเร็จได้ คือเว้าเพิ่นฟังเมื่อวานนี้พระพุทธเจ้าของเฮานะที่ตรัสรู้เนี่ยเอาชีวิตเป็นประกัน เอาชีวิตเป็นประกัน ถ้าไม่ได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้วจะไม่ลุกจากที่นั่งนี้เป็นเด็ดขาด ผู้ใด บ่แม่นธรรมดาเด้บ่แม่นว่าเดินโยกมเอาละพ่อละพ่อเป็นปฏิปทา ขนังในเจ้าน้อยเอาละซ้ำนี่แหละเพราะเป็นอุปนิสัย <laughs> เนาะ เดินโยกมเนี่ยเอาละซ้ำนี่ละ รักษาศีลก็7 มื้อจังเอาเทื่อนึงก็ยังไข้แน่อยู่ โอ้ยปรารถนาพ้นทุกข์ปานใดสิพ้น <laughs> ภาวนามื้อละจักเทื่อว่าซั่นเถาะ <laughs> แต่ยามมื้อแลงเทื่อเดียวก็เกือบตายเลยลางเทื่อก็ดีเนาะ ห้นหน้าห้นหลังเพื่อสิเข้าที่ได้ลางเทื่อก็ดี คืดหน้าคืดหลังนั่งบ่นอมื้อนี้ภาวนาบ่นอ ขึ้นหลายเรื่องแท้นอ <laughs> เอาไปเอามาก็เลยมือใหม่ซะก่อนซะเพิ่นสร้างบารมี โอ้ยมันก็อีกจัก10 ศาสตร์100 ศาสตร์ 1000 ศาสตร์ <laughs> หมื่นศาสตร์แสนศาสตร์ จากโทษได้กลับผลแล้วจังสิพ้น มันจะไปมีแต่แนวฆ่าเบิดซะเราฆ่าหันฆ่านี่นี่เป็นนั่น เพราะฉะนั้นมันต้องเอาอีหลีว่าซั่นเถาะในการบำเพ็ญบารมีนี่ เฮาปรารถนาความพ้นทุกข์นี่ต้อง ใจเด็ดเดี่ยวอีหลีว่าซั่นเถาะจังสิได้ อันนี้พระกันอธิษฐานให้มันมั่นคงเด้อในพรรษานี่เด้ออย่าให้มันหลุดเด้ อุโบสถศีลก็อย่าให้มันหลุด เอาว่าซั่นคำมันสิตายอีหลีให้มันมาตายอยู่วัดพี่ว่าซั่นเด้อลองเบิ่งมันสิเด็ดปานนั้นบ่คนไหม อันนี้เว้าผ่านไปเมื่อวาน มื้อนี้ก็เว้าต่อนอกจาก บารมีทั้งหลายทั้งปวงแล้วสิขาดอันอีกอันหนึ่งบ่ได้เลยเมตตาบารมี พุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่า โลโกปถัมภิกาเมตตา เมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก พวกเฮาทั้งหลายอยู่นำกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้อาศัยเมตตาธรรม นี่เมตตาธรรมนี่ถือว่าเป็นเครื่องค้ำจุนโลก เพราะฉะนั้นคุณธรรมของพ่อของแม่ ของผู้ใหญ่ ว่าง่ายๆซะของผู้ใหญ่ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์ลงมาเรื่อยๆ มาฮอดพี่ละ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่พี่ละ ผู้ใดเป็นหัวหน้าหมู่หัวหน้าคณะ ปกครองหมู่ปกครองคณะ สิขาดเมตตาบ่ได้ คันขาดเมตตาแล้วนี่สิเสียหายมาก เสียหายแก่สังคมมาก เพราะฉะนั้นเมตตาธรรมเนี่ย จึงถือว่าเป็นบารมีอีกข้อหนึ่งเรียกว่าเมตตาบารมี ที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เหล่าอริยสาวกทั้งหลายบำเพ็ญมาคือกันจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จึงได้บรรลุเป็นพระโสดาบันพระสกทาคาอนาคาหรือสำเร็จเป็นพระอรหันต์ สิขาดเมตตาธรรมนี่บ่ได้ เพราะฉะนั้นเมตตานี่จึงเป็นบารมีข้อหนึ่งญาติโยมทั้งหลายพากันเจริญเจริญอยู่นี่ล่ะ เฮาเดินโยกมนั่งสมาธิภาวนาแล้วเฮาก็แผ่เมตตา ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาแล้วนี้ขออุทิศให้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายายครูประชาจารย์ แผ่เมตตาไป เฮาไหว้พระทำวัดทุกเช้าทุกเช้านี่ เฮาเจริญเมตตาคู่มือเด้ อิมินานั่นอันนั้นแหละคือเมตตาอันหนึ่งนะเรียกว่าอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้อื่น เพราะอาศัยเมตตาธรรมเป็นที่ตั้ง นี่เพราะฉะนั้นเมตตาบารมีนี่ พวกเฮาทั้งหลายจะต้องสร้าง เมตตาธรรมนี่ผู้ใดสร้างไว้ในจิตในใจจนเต็มสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วนะ ตัวโทสะสิบ่ค่อยกระทบเด้ ตัวโทสะนี่สิบ่ค่อยเกิด เกิดได้ยาก บางคนมาขาดเมตตานี่งุดหงิดไว้แท้ๆเด้ เฮาสิสังเกตเบิ่งว่าซั่นเถาะ คันในขณะใดที่ขาดเมตตานะเมตตาบ่เกิดขึ้นในจิตของเฮานั่น ส่วนมากแล้วมันอยากโมโหโทโส บ่มีหม่องศูนย์ศูนย์ใส่เจ้าของ บ่มีหม่องด่าแล้วก็จักสิด่าผู้ใดว่าซั่นเถาะบ่มีแนวด่าหลายด่าหัวบันไดแน่ด่าขี้ไก่แน่ด่า เฮือนด่าซ่านด่ามันหกมันสกปรกด่าสะด่าซ้ายเลย เห็นบ่ อย่างขึ้นเฮือนมาปุ๊บจังซี่คันขี้ไก่มีอยู่ในเฮือนนี่ มันสิสูนบ่ได้บางคนนั่น สูนให้ไผติ นอกจากสูนให้ไก่มาขี่เสร็จแล้วก็สูนให้ลูกให้หลานบ่เบิ่งบ่แย่งซะเด้ ความบ่พอใจมันสิเกิดขึ้นทันทีอันนี้เรียกว่าอำนาจแห่งโทสะ มันเกิดขึ้นได้เพราะขาดเมตตาธรรม เฮาสิสูนแต่ละเทื่อนี่ล่ะขาดเมตตาธรรมโมโหแต่ละเทื่อนี่ขาดเมตตาธรรม เพราะฉะนั้นตัวเมตตานี่จึงเป็นปราบตัวโทสะ และสิ่งที่ มันสิผลได้รับอีกได้บัดนี้เมตตานั้น สิบ่เป็นโรคประสาท <laughs> เด้อ ใจสิเย็น อานิสงส์แห่งเมตตาธรรมนี่หลับก็เป็นสุข ตื่นขึ้นก็เป็นสุข นอนก็เป็นสุขนั่งก็เป็นสุข ยาพิษ ก็บ่ทำลายได้ว่าซั่นเถาะบอกง่ายๆว่าสมมติว่าเฮาถือยาพิษก็บ่เป็นหยังเพราะเมตตาธรรม สัตตาอาวุธทั้งหลายทั้งปวง ก็บ่เกิดขึ้นแก่เฮา สมมติว่าเขาเจ้าสิยิง ก็บ่เป็นอันตราย เขาสิฆ่าก็บ่เป็นอันตราย เพราะเมตตาธรรม และนอกจากนั้นมนุษย์ก็ฮักก็แพง อมนุษย์คือผีก็ฮัก ผู้ใด บ่แม่นคนก็ฮักบ่ว่าแต่คน คนก็รักอมนุษย์ก็รักพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ บัดนี้ตายก็บ่หลงตายซะเด้ บัดตายแล้วตายโดยเมตตาธรรมนี่ไปเกิดพรหมโลกผู้ใดเพราะเมตตาธรรมนี่เป็นเหตุให้เกิดฌาน เป็นอารมณ์ของกรรมฐาน ผู้ใดเรื่องเมตตาบารมีนี่ บ่แม่นธรรมดา ตายแล้วไปพรหมโลก เทวดาก็รักมนุษย์ก็รักอมนุษย์ก็รัก ว่าง่ายๆว่าบ่มีพิษบ่มีภัยบ่มีเวรบ่มีภัย คันผู้ใดเจริญเมตตาบารมีสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วนั้น เพราะนั้นพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เพิ่นมีเมตตาธรรม อย่างที่พระเทวทัตจังซี่ พระเทวทัตปองร้ายพระองค์อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเคย โกรธพระเทวทัตไหมบ่เคย อิจฉาพระเทวทัตบ่ มีแต่เมตตาอย่างเดียว พระราหุลซึ่งเป็นราชโอรส พระพุทธเจ้าของเฮามีพระเมตตาต่อพระราหุลแนวใด ก็มีพระเมตตาต่อพระเทวทัตแนวนั้น นี่เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงอยู่ด้วยความสงบเย็น พระเทวทัตปองร้ายปองฆ่าพระพุทธเจ้าก็บ่เดือดร้อนเพราะสภาพจิตของพระองค์มีเมตตาธรรม เมตตาบารมีสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่เพราะฉะนั้นอานิสงส์แห่งการเจริญเมตตาจะมีมากมาย เหตุให้คนเฮาอยู่ด้วยความสงบเย็นจิตใจก็เย็นเยือกเย็น ว่าจันเถาะสุขุม ผู้ใดมีเมตตาธรรมนะ นี่มันเป็นแนวนั้นเพราะฉะนั้นบารมีข้อนี้ญาติโยมทั้งหลายก็พากันเจริญอยู่เรื่อยๆนี่ล่ะ นี่อย่าว่าเฮาบ่ได้เจริญได้เมตตาบารมีตัวนี้ เฮามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ก็เป็นเมตตาบารมีเด้ เฮาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งแย่งลูกแย่งหลาน ก็เป็นเมตตาบารมีทั้งนั้น นี่ พวกเฮาเจริญเมตตาอยู่เรื่อยๆจังซี่แหละ มันก็สิเป็นการสะสมบัดนี้ สะสมเมตตาธรรม เมตตาก็สิคอยเกิดขึ้น เกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นในจิตในใจของเฮา ใจเฮาที่เคยฮ้อน ก็สิคอยเย็นลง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 บัดนี้ ว่าง่ายๆว่าเคยฮ้อนก็สิเย็น เพราะบารมีคือเมตตาธรรม เพราะฉะนั้นจากคุณธรรมข้อนี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้เป็นพระพุทธเจ้า ให้ได้เป็นพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะข้อนี้ข้อที่สำคัญอีหลี ผู้ที่สิปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย คือบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นี่ จะต้องใช้เมตตาอีหลี เมตตาต่อบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย เวียนว่ายตายเกิดนี่ พระองค์เพิ่นสงสาร คือพวกเฮาทั้งหลายจังซี่แหละ ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย บางชาติประมาทก็ไปลงนรก บางชาติประมาทไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกาย บางชาติที่เฮาประมาทแล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หลายๆประเภท ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุให้เกิดความทนทุกข์ทรมานของชีวิตเป็นอย่างมหาศาล เป็นสิ่งที่น่าย้านน่ากลัว สำหรับชีวิตของผู้ที่ตกไปสู่อบายภูมิ เพราะว่าอบายภูมินี่แปลว่าสถานที่ที่บ่เจริญ บ่เจริญ และก็เดือดร้อน เรียกว่าอบายภูมิ แม้แต่มนุษย์เฮาซึ่งว่าเป็นสุคติภูมิ แต่พวกเฮาทั้งหลายก็ยังได้รับความทุกข์บ่แม่นน้อย อันนี้ขนาดสุคติภูมิเด้นี่ มนุษย์ของเรานี้เป็นสุคติภูมิก็จริง แต่ว่าความทุกข์ก็ยังเกิดขึ้นครอบงำจิตของบรรดามนุษย์โลกนี้อยู่ อย่างพวกเฮาทั้งหลายได้ประสบคู่มื้อนี้ล่ะ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บป่วยก็เป็นทุกข์ ยังมีความตายอีก เป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรัก พวกเฮาทั้งหลายคู่คนคู่คนนี่อยู่เพื่อรอวันจาก จักสิจากกันเมื่อใด ผัวจักสิจากเมียเมื่อใด เมียสิจากผัวเมื่อใด ลูกเต้าจากพ่อจากแม่ พ่อแม่สิจากลูกจากเต้าเมื่อใด จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจอย่างแน่นอน การพลัดพรากจากของรักของชอบใจนั้น มันเป็นทุกข์ พุทธเจ้าเพิ่นตรัสนะ ขนาดสุคติภูมิเด้นี่ ก็ยังเป็นทุกข์ถึงขนาดนี้ บ่ต้องเว้าไปถึงอบายภูมิดอก นรก ภูมิของสัตว์นรกนี่มันอยู่อย่างไร เปรตอสุรกายมันอยู่อย่างไร สัตว์เดรัจฉานนี่มันอยู่จังใดว่าซั่นเถาะ อยู่ด้วยความทนทุกข์ทรมานอีหลี สัตว์เดรัจฉาน ลองเฮาย่างไปเบิ่งว่าซั่นเถาะ เห็นหมาก็ตาม เห็นไก่ก็ตาม เห็นกบก็ตาม เห็นเขียดก็ตาม เห็นปลาก็ตาม เฮาไปเห็น พอ